นั่งคุณดูที่วางขาเหลือไหมเหลือไหมถ่ายจริงนะครับหลอกกันไม่ได้นะฮะนี่ เหลืออย่างเยอะอ่ะ G3 อ่ะเอาดิ ดูดิติดตั้งไปแล้วอ่ะโอ้โห ใครใช้ G3 อยู่นะครับอยากอัปเดตรถเป็น7ที่นั่งดูนะครับที่นั่งเหลือไหมกว้างไหมดูดิแถว3นั่งนี่ไม่ได้เด็กนั่งนะครับ ผู้ชายนะครับอายุ30นะครับดูนี่วางขาเหยียดได้ขนาดนี้เลยครับสูงประมาณ160นี่ครับนี่เดินทางคุณเอาไงอ่ะดูดิ นี่เหยียดให้ดูนี่ใต้เบาะสอดขาไปได้ดูดิเห็นยัง เหลือแถว3เหลือนะครับไม่ใช่นั่งแบบขดคุดคู้นะครับนี่ดู สนใจอัปเดตติดตั้งนะครับที่ Asset Auto Car เขานะครับรับติดตั้งอยู่นะครับแถว3 CRV นะครับมีทั้ง G3 G4 นะครับติดตั้งให้หมด G5 ด้วยนะครับรับติดตั้งแถว3นะครับผม นี่พอพับเบาะขึ้นมาปั๊บให้ดู มุมมองนะครับนั่งจากแถว3นี่นั่งแบบเยียงๆมองนะครับเหยียดๆมองไปเลยครับนี่ เห็นไหมครับแถว2ที่นั่งก็ยังเหลือขานะครับเห็นไหมครับไม่ได้หลอกกันนะทุกคนเห็นไหมครับว่าเหลือจริงนั่งได้จริงนะครับทุกคนแบ่งปันกันแบบ ทุกๆที่นั่งนะครับนั่งได้จริงๆนี่ดูพับเบาะลงไปปั๊บยิ่งกว้างเลยถ้าพับอย่างนี้นั่ง4แถวแถวแถว3ไม่มีอึดอัดอยู่แล้วครับ นี่แอร์ส่งถึง ความเย็นส่งตรงๆถึงเลยครับนี่เป็นไงฮะ